มันก็
เออ
ผมเข้าใจพี่อยู่ผมเข้าใจอยู่
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะพี่จะอันนี้พี่จะบอกว่าพี่หลุดจาก iHAVECPU ไปเลยนะ
ครับ
พี่เปิด Facebook แค่2 ชั่วโมงอ่ะพี่ไลฟ์อยู่อ่ะ แล้วแบบเมาส์ตกอ่ะเมาส์หล่นเลยอ่ะ คือใจมันอยู่ที่ฟิวเจอร์หมดเลยไง มันทำให้เราแบบเสียการเสียงานเสียผู้เสียคนอะไรไปหมดเลยเว้ย
เข้าใจเข้าใจ ผมว่าผมน่าจะ เหตุเดียวกับพี่อะแหละเรื่องของคริปโตไมล์อะพี่
อืม ใช่
เป็นไงบ้างครับพี่เปา
ตึงดิตึงดิตึงดิกูกลัว
หรือไม่ก็เอาอย่างนี้ไหมทุกคนอ่ะปิ้งปิ้งเสนอว่า
<laughs> ครับพี่
กูกลัวจัดเลยมึงเป็นงานเป็นการกันจัดเลยกูไม่ชิน
<laughs> มันก็จริงๆมันควรจะเป็นได้แหละครับพี่เปาเพราะว่ามัน
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจครับน้อง
เพิกเฉยมานานแล้วอะ
เออ แล้วไม่ได้งอมไม่ได้อะไรใช่ไหมเห็นหายไปแล้วตั้งหลายวันอ่ะ
ก็งอมอยู่ครับพี่งอมงอมอยู่ครับ
อ๋อเหรอ งอมอะไรบ้างอ่ะเรื่องแก๊งเรื่องอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ มันหลายเรื่องเกินมาครับมันตอนนี้มันหลายเรื่องเกินไปครับพี่
อืม มันหลายอย่างแล้วเหรอ ทำไมมึงชีวิตมึงหลายอย่างจังวะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันหลายอย่างอะพี่
เออ
ผมหลายอย่างพี่ยังหลายเมียได้เลย
อันนี้มึงหรือเปล่าครับไอสัตว์
<laughs>
ฮะอันนี้มึงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่พี่
ไอ้เหี้ย ฮะ ฮารุกะคือใครครับฮารุกะอยู่เหรอ
พี่เปา
ว่าไงครับว่าไงครับ
ยังไม่เร็วๆนี้ใช่ไหมอะ
อะไร
กลับอะ
ยัง มึงชอบถามคำถามอะไรกูอย่างเงี้ย
เพื่อนผมบอกไว้เจอพี่เปาให้พูดคำนี้บ่อยๆอะเป่าเป่าหูบ่อยๆเขาบอกอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย มึงชอบถามอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คิงแต่ว่า
ผมขอนะพี่
กูเจอตัวมึงจริงกูตัวกู
ลูกพี่อะ
อะไรนะ
ลูกพี่คนชื่อแซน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 ตี้อะผมขอนะ
ไม่ อันนี้ขออนุญาตเลยขอเลยเขาอยู่ปะเขาอยู่ปะเขาอยู่ปะ
เห็นไหมหลายเมียอีกแล้ว เขาชอบผมแล้วประเด็นคือเขามาเกาะล้านด้วยวันเนี้ย
กูเขาชอบกู
วันนี้เขามาเกาะล้านด้วยแล้วพรุ่งนี้ผมไปด้วยเขามาเกาะล้านเนี่ยเขาบอกผมว่าเขาจะมาใส่บิกินี่ลอยน้ำเล่นเขาบอกเงี้ย
อุ๊ย อุ๊ย
มาเปล่าพี่
วันไหนเข้าไปเมื่อไหร่
เขามาวันนี้ เขากลับ 19
กูเอง เข้ามา5 วันเลยเหรอ
ใช่
เกาะล้านนี่มันอยู่ที่ไหนอะ
พัทยาครับพี่
กูเองส่งจีพี่หน่อยดิพี่ไปเดี๋ยวนี้เลย เรียกคนขับรถแป๊บ
ได้ พี่มาจริงหรือเปล่าเถอะ
ฮะ
เมื่อกี้พี่จะพูดอะไรครับพี่
เปล่าไม่มีอะไร
อืม
ก็บอกว่าที่กูเจอมึงอะมึงดูเป็นแบบไอ้นี่มากเลยนะดูเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่อะคุยแบบคุยรู้เรื่องอะเหมือนไม่ได้คนในคนแบบในเกมอะ
มันก็ข้างนอกกันในเกมมัน
มึงคุยแบบเป็นคนที่แบบเป็นการเป็นงานอะกูไม่แปลกใจเลยที่มึงแบบประสบความสำเร็จแบบเนี้ย
ช่วงนี้กินแกบแล้วครับพี่เล่นแต่การพนันพี่ หนัก
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ครับเสียหน้ากับช่วงเดือนสองเดือนนี้เกือบเกือบ10อยู่พี่ หนักจริงๆครับ ไปจะไปเละไอ้ตรงการพนันเนี่ยแหละพี่
เอาแล้ว เอาแล้วทำเอาก็รู้ไม่ใช่เหรอแล้วทำไมทำอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะถามตรง
มันก็แบบมันลุ้นบอลแล้วมันสนุกอะพี่พี่เคยแบบมี feel ที่แบบ
ๆเคยพี่เคยติดอยู่แต่ช่วงพี่ช่วงมหาลัยอ่ะมันก็สนุกแหละ
อืมนั่นแหละพี่มัน พอเสียมานั่งกุมหัวกุมขมับอะ
เราจะเอาคืนไหม
ไม่ไม่ตอนนี้ พักก่อนครับพี่
พักก่อนดีไหม
<laughs> ก็ต้องพักเลยพี่
พี่เคยเสีย future เสียกำไรอ่ะ13 ล้านนะพี่จะบอกให้วันเดียวเสียกำไรนะ
อืม
แต่ว่ามันมีความคิดที่มันแบบ กูจะขโมยของในบริษัทกูไปขายแล้วอ่ะ กูก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ ไม่เอาไม่ทำดีกว่าตั้งใจทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อประมาณมีนาปีที่แล้วเองมั้งช่วงที่แบบ future มันหนักๆอ่ะ
ครับ
พี่ลงทุนไป5 ล้าน เล่นเล่นไป5 วันได้มา20 ล้าน ถอนทุนออกเหลือ15 ล้าน แล้วอีก2 วันนั้นอ่ะ15 ล้านแล้วน่ะหมดไปแล้ว คือตอนนั้นอ่ะ
อืม
911อ่ะลอยมาละหัวโผล่ละ
มันก็
เออ
อืมผมเข้าใจพี่อยู่ผมเข้าใจอยู่
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะพี่จะอันนี้พี่จะบอกว่าพี่หลุดจาก iHAVECPU ไปเลยนะ
ครับ
พี่เปิด Facebook แค่2 ชั่วโมงอ่ะพี่ไลฟ์อยู่อ่ะ แล้วแบบเมาส์ตกอ่ะเมาส์หล่นเลยอ่ะ คือใจมันอยู่ที่ future หมดเลยไง มันทำให้เราแบบเสียการเสียงานเสียผู้เสียคนอะไรไปหมดเลยเว้ย
เข้าใจเข้าใจ ผมว่าผมน่าจะ เหตุเดียวกับพี่อะแหละเรื่องของคริปโตไมล์อะพี่
อืม ใช่ ใช่แล้วมึงรู้ไหมว่าพี่ทำยังไง
ไม่ต่างกันเลยอะ
พี่ตัดเลยเว้ย พี่ตัดเลยเว้ยแล้วพี่คิดว่าพี่จะไม่เอาคืนแล้วพี่ก็คิดว่าพี่ตั้งใจทำงานได้น้อยแต่ได้ชัวร์ แล้วทุกวันเนี้ย พี่ได้คืนมาแบบ เกินแบบเป็น4-5 เท่ามาแล้วอะ
เข้าใจครับพี่
โดยที่แบบไม่ต้องเครียดอะ อันนี้เรื่องจริงเลยเป็นกำลังใจให้เว้ยคิงกูมองว่าเงินแค่7-8 ล้านอันนี้กูพูดสำหรับมึงเลยนะมึงหาได้อยู่แล้วเว้ยแต่มึงอย่าไปคิดว่ามึงแบบเสียดายแล้วมึงเอาคืน ยิ่งเอาคืนอ่ะ
เข้าใจครับพี่
มันจะมีแต่แย่เว้ยอันเนี้ยพี่พูดเลย พี่ก็ผ่านมาหมดแล้วเหมือนกัน ดังนั้นอ่ะมึงเอาชนะมันไม่ได้หรอกมึงก็รู้เฮ้ยมึงอยู่ในวงการอยู่ในอะไรอย่างงี้มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ชนะมันหรอก
เข้าใจครับพี่ตรงนี้ผม
ตั้งใจทำงานแล้วก็กลับมาดีกว่าแล้วก็แบบ เงินเอาเงิน7-8 ล้านอ่ะมันก็เอาไว้เป็นบทเรียนแล้วก็แบบตั้งใจสู้ ก่อนไปอ่ะก่อนกลับที่จะแบบอันนี้ไปอ่ะ พี่อ่ะกลับมาโฟกัสที่ I have อ่ะ ปีครึ่งอ่ะ
อืม
ได้คืนหมดเลย
แป๊บเดียวเองนะพี่
ได้คืนหมดแล้วเกินกว่านั้นก็ไม่รู้กี่เท่ากี่เท่าก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูก็ลืมไปหมดละ ใช่ พี่แบบพี่กลับมาพี่มา stream พี่มาทำงานพี่มาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยทำงานไม่เครียดด้วยสบายใจกว่าด้วยไม่ต้องลุ้นด้วยไม่ต้องนอนผวาด้วย ไม่ต้องตื่นมาเช็ค live score ด้วย ไม่ต้องมาน้ำแดงน้ำข้นน้ำใสน้ำส้นตีนอะไรหรอกไอสัตว์
เข้าใจขอบคุณมากพี่
มึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ย
ช่วงนี้ได้ออกไปไหนบ้างไหมครับพี่ไม่ได้ไปเลยเหรอครับ
ไม่ได้ออก
เดี๋ยวรอตอนก่อนนะพี่เขาตอนเขาบอกว่าได้พอยแล้วครับกำลังเข้ามา
ไม่ได้ไปไหนเลย ได้เดี๋ยวรอได้
โอเคครับ
แค่จะบอกเฉยว่าเป็นกำลังใจให้ แต่มึงผ่านแบบจุดอะไรอย่างงี้มาเยอะแล้วก็ให้มันแบบจบๆไปแล้วก็ค่อยๆเริ่มใหม่
โอเคครับพี่
ธนาคาร4 ทุ่มป่ะวะ ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่สายหรอกเว้ยถ้าเป็นพี่พี่ตั้งใจทำงานพี่พอแล้วพี่เครียดแล้วพี่มองว่าชีวิตแม่งเครียดพอแล้วอะแต่ต้องแม่งนั่งมานั่งลุ้น ขึ้นลง ได้เสีย เหี้ยแล้วไม่รู้ ต่อลูกครึ่งยิงลูกเดียวก็เครียดอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจครับพี่ นี่ก็เนี่ยพรุ่งเนี่ยวันตายเนี่ยผมต้องโอนให้เขาอีกเนี่ย ผมก็ตอนเนี่ย
OC หรือ IC
โอ้พี่ผมโดน2.1 ล้านอ่ะพรุ่งนี้ผมต้องโอนให้เขาอ่ะ
อืม
อย่างงอมอ่ะเคลียร์ทุกวันอังคารอ่ะ ไอ้แล้วยิ่งแบบไม่ใช่ไตไม่ได้ใช้ตังค์สดเล่นอ่ะใช้เป็นเครดิตเล่นอ่ะพี่โอ้โห
อืม กูรู้ แทงลมไงแทงลมแล้วมันมันไง แทงลมมันไม่เห็นเงินไง กูอยากรู้ว่าเวลาถ้าแบบเขาให้แทงสดแล้วมึงแบบกดตังค์ออกมา2 ล้านอะแล้วมึงถือไปปึกๆอะมึงจะกล้าแทงหรือเปล่าก็ไม่กล้า แต่มันคือแทงลมไง
มันก็จริงพี่
แทงลมก็อย่างนี้แหละมันก็แทงง่ายไงแต่ได้ก็ต้องแต่เสียก็ต้องจ่ายไง ถ้า4 ทุ่มเหรอพี่อาจจะไม่ไปนะอาจจะคุยกับตอนก่อนแป๊บนึงไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยวันนี้พักผ่อน ก็ สู้ๆ ผมคนดูที่วัดได้ก็มันคิดถึงพี่เปาอ๋อคิดถึงเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรหรอก ที่ตั้งใจทำงานอ่ะพี่ว่ามัน มึงหาได้มากกว่านั้นอ่ะแล้วก็พอเล่าคิงเชื่อพี่ดิ มันก็รู้เฮีย แต่มึงห้ามไม่ได้ไงผิดถูกรู้หมดไง
ขอบคุณมากครับพี่
อ๋อ ครับพี่เป็นกำลังพี่ไม่ได้ซ้ำเติมนะเป็นกำลังใจให้น้องเฉยๆเดี๋ยวพี่รอเจอตอนเนี้ย
ได้ครับพี่
ได้ครับอีก2 ล้านเลยเหรอแล้วจะเลิกยังอีก2 ล้านถามจริงสาระเลย
มันก็ ต้องเลิกพี่
เออ แต่มันไม่ได้เข้าขั้นวิกฤตใช่ปะล่ะ
ใช่ครับพี่คือจริงๆ มันมีผมว่าพี่ก็น่าจะเป็นแหละมันจะมีตังค์ที่เราใช้ได้กับตังค์ในบริษัทอ่ะพี่มันไม่สามารถเอาออกมาใช้มั่วได้ครับอันนั้นอะ
ก็ยังดีที่รู้จักแยกแยะ พี่เอาก็เอา
ไม่แยกแยะก็ไปหมดอ่ะพี่
ก็ใช่ไงถ้าหน้ามืดตามัวใส่ยับก็พังอ่ะ อืม ตรงเนี้ยต้องแยกแยะตังบริษัทก็อย่าเอาออกมาใช้ถ้าเงินส่วนตัวก็จะใช้ไปเหอะแล้วค่อยหาใหม่ มันไม่ยากหรอกเว้ย ศักยภาพมึงหาได้อยู่แล้วเว้ย แต่พี่จะมองว่าเวลาเราหาเงินได้เราต้องไม่เครียดด้วยเว้ยมีเงินแล้วเครียดอย่ามีเลยเฮีย
เข้าใจครับพี่
พอไล่สัตว์ชีวิตมึงอะเครียดมาเยอะแล้วไอ้เฮียผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วมึงไม่สมควรที่ต้องเครียดอีกต่อไปแล้วเว้ยมึงควรที่จะ happy และมีความสุขได้แล้วเว้ย ในปัจจุบันอะมึงก็รวยแล้วสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย จะไปหาเพิ่มทำไมวะให้มันเหนื่อย หาเพิ่มได้เว้ยแต่ต้องหาเพิ่มได้เว้ยแต่ต้องมีความสบายใจในการหาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมมากครับพี่
พี่เคยแย่มาก่อนแต่พี่คิดว่ากูทำงาน ได้น้อยหน่อย ไม่เยอะ เดือนหนึ่ง 2-3 หมื่น ก็โอเคพออยู่ได้
รู้ไหมพี่เวลาผมเสียบอลอะหรือเสียพวกแบบคริปโตไมอะไรไปใช่ไหม
อะไรเงี้ย ฮะ เออ เออ
ผมว่าจะมีความคิดแบบสมัยก่อนนะครับพี่ผมขอโทษนะพี่คือสมัยก่อนอะ พี่เคยเห็นพวกแบบเว็บสุ่มอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
เว็บสุ่มพวก Free Fire สุ่มเพชรอะไรพวกนี้ครับพี่
อ่า
ผมคิดมาตลอดเลยเว้ยพี่สมัยก่อนคือเราได้เงินจากตรงนั้นมาเยอะมากอะคือเรารับเว็บมาแบบคลิปเดียวคลิปละแสนอย่างเงี้ยคลิปละ200,000อย่างเงี้ยรับมาเป็นแบบเป็นร้อยคลิปอะพี่แล้วเหมือนเราหลอกเด็กคนติดตามเราให้เข้าไปอะคือผมคิดมาตลอดเลยว่าเงินตรงนั้นอะที่เราได้มาแบบเป็นหลักเกือบ20-30อะ
เออ อืม อ่า
มันเหมือนโดนกรรมเอาออกคืนไปอะพี่ผมคิด
อ่า ก็ธรรมดามัน
มาตลอดเลยอะ มันคือการหลอกคนติดตามเราจริงๆไว้พี่แบบผมแบบ คิดมาตลอด
เข้าใจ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  มันไม่เป็นไรหรอกมันก็เริ่มใหม่ได้แต่ว่าคือมันไม่ได้หลอกหรอกเว้ยมันคือการทำงานเข้าใจป่ะมันคือการทำงาน งั้นกูก็หลอกคนดูกูก็กูขายคอมกูก็หลอกดิไอสัตว์ เออ มันคือการทำงานมันคือการค้าขาย
มัน ไอ้พวกเว็บสุ่มอ่ะมันเราดูมันคือมันล็อกร้อยอ่ะถ้าจะโปรโมทเว็บสุ่มอ่ะโปรโมทเว็บพนันแม่งยังดีกว่าอีกอ่ะต่อถึงมันจะดูแรงกว่าแต่มันไม่ได้ล็อกแบบที่พวกผมแบบรับกันมาพี่อันนั้นคือเราเอาตังค์อ่ะเด็กน้อยอ่ะเข้าไปเติมปุ๊บเสีย100%เลยอ่ะ
อ่า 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 เออ ก็เข้าใจแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบ น้องเขาแบบเลือกไงเราอะเดี๋ยวนี้เราก็ห้ามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ ก็แค่แบบ คิดอย่าไปคิดอย่างนั้นอ่ะคิดอย่างนั้นก็ไม่ได้อ่ะมันก็ต้อง ค่อยๆปรับไปอ่ะมันต้องปรับตัวจริงๆแล้วมึงอย่าไปโฟกัสอดีตเลยว่าแบบเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจครับพี่
อืม เกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นเนี้ยมึงโฟกัสปัจจุบันดีกว่าเว้ยว่าแบบทำไงดีวะไอ้เหี้ยทำธุรกิจตั้งใจทำงานได้น้อยได้ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเดือนนึง ล้านหนึ่งอ่ะสมมติเงินเดือนได้เดือนนึงได้เดือนละล้าน7 เดือนก็กลับมาแล้วเว้ยเงินอ่ะ ต่อไปก็เป็นกำไรแล้วมันก็ไม่เครียดด้วย ถูกต้องปะ
ครับพี่
อืมมีความสุขอ่ะ มีเงินด้วยต้องมีความสุขด้วยเว้ยแบบมีเงินอย่างเดียวมันก็ที่เขามันมีเงินอย่างเดียวแล้วไม่มีความสุขก็ไม่เอา กูไม่เอาคนหนึ่งนะ
ครับพี่
ใช่ใช่ไม่ได้ว่าหรอกไม่ได้สอนหรอกแต่ว่าแบบอยากให้ดูมุมมองพี่เปาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่เองก็ผ่านมาเยอะพอสมควร แต่มึงอะเก่งกว่ากูอยู่แล้ว ศักยภาพมึงอะอาวุธมึงอะอาวุธมึงทำลายเอาอาวุธเอาพูดตรงเลยอาวุธทำลายล้างมึงอะมีอาวุธเยอะกว่ากูอีก ใช่ ศักยภาพมึงดังกว่ากูต้องเยอะดังที่ผายไพ่ป่วงอย่างเงี้ย ก็พยายามแบบทำอะไรให้มันแบบ อย่าให้มัน drop ลงหรือว่าแบบรักษาตรงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อเสียงตรงนี้กว่าจะสร้างมามันสร้างยาก อย่าให้มันเสียอะไรประมาณนี้มากกว่า แล้วค่อยเริ่มใหม่เว้ย
ครับพี่
ความสามารถมึงมี เอาตรงๆนะเว้ยกูคุยกับมึงอะที่งานในแบงก์อะมันเกิดอะ กูคุยกับมึงอะ3ประโยคอะกูก็รู้แล้วมึงไม่ใช่คนธรรมดา อันนี้ไม่ได้อวยนะพี่จะรู้เวลาพี่คุยกับใครพี่จะรู้เซนส์ว่าเอ้ยเฮียไอ้คนนี้แม่งเก่งเว้ยไอ้คนนี้แม่งไม่มีอะไรว่ะคนนี้แม่งราคาคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่จะรู้หมดเลยแต่เวลามึงคุยอ่ะกูจะรู้เลยว่ากูจับแบบพฤติกรรมหมดนะ
ครับพี่
พี่จะบอกว่าเฮ้ย ไอ้คิงนี่มันไม่ธรรมดานี่หว่ามันแบบมันรู้อะไรเยอะดูมันปัญญาอ่อนดูมันบ้าบอๆนะดูมันเปิดคลิปสวัสดีวัยรุ่นอมตรงอมตีนอะไรอย่างเงี้ยโอเคสวัสดีปั๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมันก็เป็นวิธีของมันแต่สุดท้ายแม่ง เวลานอกจอแม่งเป็นอีกคนนึงนี่หว่าแม่งสำเร็จนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่งเป็นคนที่คุยแบบโอเคคุยทุกอย่างแบบธุรกิจแม่งรู้หมดมุมมองทุกอย่างแม่ง เขาเรียกครบมุมอะนึกออกปะคนเราบางทีมันมอง
พี่เปาเลขอะไรเหรอครับพี่
อะไรนะครับ
เลขอะไรพี่
เรียกอะไรคืออะไร
<laughs>
<laughs> กูไม่ได้เอาเลขเนี่ยกูรู้สึกจริงๆ
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
กูรู้สึกจริงๆไอ้เหี้ย กูแยกแยะได้ว่าคนไหนแม่งของจริงนึกออกไหมกูรู้หมดอ่ะ มันโลกมันเลขอะไรหลายสัตว์กูไม่ได้จะเอาอะไร
หยอกเล่นเฉยๆครับพี่
ใช่แต่เนี้ยอันเนี้ยชมด้วยใจจริงแต่ว่าอย่าพยายามอย่าไปตายน้ำตื้น เชื่อพี่ดิ มีความสุขกับชีวิตอะมีความสุขกับเกมปีนี้อายุเท่าไหร่อะ20กว่าไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณครับพี่ ผม จะ ผม หมดยิบหมดเบญหมดเบญจเพสปีนี้แล้วครับเอ้ยวันที่ 20เอ้ยผมจะบอกพี่อยู่ผมอยากชวนพี่มาวันเกิดครับ
25 เอง ได้25 ใช่ป่ะ
ยังไงผมบอกอีกทีอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้จัดเดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่งก่อนครับพี่
เอ อเข้าใจ25นี้นะ
ครับ
มึงเพิ่ง25ใช่ไหม
ผมยังจะไม่รู้ชีวิตตัวเองเลยครับเนี่ย
มึงเพิ่ง 25
ไม่รู้ว่า 25หรือ24ผมเกิด 41อ่ะ
มึง 41ก็ 24ดิ
แป๊บนึงนะ
มึงเพิ่ง 24เองอะ
ผมจะเข้า ครับพี่
เฮียแล้วมึงดูกู24อะกูยังไม่ได้ทำ I have เลยนะกูทำ I have ตอนอายุ25นะ มึงนำกูไปกี่โคตรโคตรแม่นำแล้วเนี่ย พี่ทำ iHAVE ตอนอายุ25ปัจจุบันพี่34พี่ทำ iHAVE มา9ปี มึง25มึงมีขนาดนี้ไอ้เหี้ยชีวิตมึงเพิ่งเริ่มเองอะ
มีช็อตมีพี่เปาเคยมีช็อตท้อมั้งไหมครับเวลาเราทำอะไรแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอะ
ก็มีเว้ยมีท้อมีอยู่แล้วมีทุกคนอยู่แล้วเว้ยท้ออ่ะมันมีทุกคนเว้ย
ครับ
แต่มึงห้ามยอมอ่ะมึงยอมไม่ได้เพราะมึงเดินทางมาไกลแล้วอ่ะ คือ มันท้อได้เว้ยแต่ว่า ถ้าเป็นพี่ตอนนี้ถ้าพี่รู้สึกท้อพี่ก็จะมองว่าไอ้เหี้ยที่ผ่านมาถ้ามึงท้อเนี่ยเท่ากับว่าสิ่งที่มึงทำมาทั้งหมดอะที่มึงอุทิศตัวทำนู่นทำนี่ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันเป็นศูนย์เลยนะเว้ยมึงจะท้อไม่ได้ เด็ดขาด
เข้าใจครับพี่
อีกเรื่องหนึ่งก็ทำให้เป็นนิสัยซะ ทำให้เป็นนิสัยทำให้เป็นสันดานทำให้มันตกมันทำให้มันแบบอยู่ในสันดานซะ พยายามทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดประโยชน์กับตัวเองอ่ะแล้วล็อกพฤติกรรมไว้นั่นอ่ะว่าพฤติกรรมเนี้ยทำแล้วมีประโยชน์อ่ะ ทำแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเองเกิดประโยชน์กับคนอื่นอ่ะ ล็อกพฤติกรรมนั้นแล้วทำตลอดพฤติกรรมไหนที่ทำแล้วมันไม่ดีทำแล้วเกิดผลเสียกับตัวเองทำแล้วผลเสียเกิดผลเสียกับคนรอบข้างทำแล้วมันเหี้ยทำแล้วมันไม่ดีเลิก
แล้วการที่เราแบบมีเมียเยอะนี่เราควรทำไหมครับพี่
มีฮะ มีเมียเยอะเนี่ยอันนี้มันเรื่องส่วนตัวของมึงไอ้เหี้ย
ขอโทษครับพี่ อันนี้คิดว่าดีหรือไม่ดีครับพี่
ฮะ
อันนี้มันคือข้อดีหรือไม่ดีครับ
กูก็ไม่รู้ว่ามันก็แล้วแต่คน ใช่มึงยังเด็กอยู่มึงก็มีสิทธิ์มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้มึงยังโสดอยู่มึงยังไม่ได้แบบ แบบแต่งงานมึงก็มีได้เรื่องปกติอยู่แล้วพี่เข้าใจ
ครับพี่ พี่เปามีไหมครับ
ลูกเหมือนมึง
ผมอยากรู้อะ
ไม่มีควาย เหี้ยนี่
แล้วมีแบบเด็กเลี้ยงไว้แบบแถวคอนโดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อ
มึงพูดเสียเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อยากรู้เฉยๆพี่อยากรู้ไง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ในนี้ก็ไม่มีใครโกนี่พี่ทั้งพี่ทั้งผมถูกไหมล่ะเราพูดกันได้อยู่แล้ว
รอเหี้ยอะไรสัตว์โอเค
<laughs>
ไม่มีไม่มี มึงอย่ามาว่าตรงนี้มันอายเขาไอ้เหี้ย
โอเคครับพี่
เหี้ยนี่ โอ้ คนก็ดูเยอะ มาว่าตรงนี้นะ
แต่ว่า
ฮะ
ตอนผมเพื่อนผมเข้าช้าจังเลยนะครับเนี่ยไม่รู้อยู่ร้านเหล้าที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนก็ไม่ค่อยเพื่อนมาไม่ได้เพื่อนเนี่ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนมึงเนี่ย
ไม่รู้เขาพิมพ์มาหาผมบอกได้พอยต์แล้วรอแป๊บเขาบอกอย่างเงี้ย
เออรอมันเข้ามา ธนาคารก็อาจจะพักครับแชท ว่างๆมาเจอน้องมาเจอนุ่งอะไรไม่มีอะไรหรอก พักบ้างไม่เป็นไรหรอก
ผมโทรหาเขาแล้วเขาตัดสายอะพี่คิดว่าตอนเขาอยู่ไหนครับ
ใคร ฟาเชโก้เหรอถ้าอย่างเงี้ยมันไม่เข้าเมืองหรอกไอ้เหี้ยมันตอแหลแล้ว
คิดว่าเขาอยู่ไหนนะพี่
กูจะรู้ก็ไม่เนี่ยมันอยู่ไหนมันจะเข้ามาไหมล่ะ
<laughs> ผมว่าพี่น่าจะรู้นิสัยน้องพี่นะ
รู้
<laughs>
<laughs> เราไม่ต้องเล่นแล้วนะพนันอ่ะ
ครับพี่
เออ หวังดีเว้ย แล้วตอนได้เอาทำอะไรหมดอ่ะ สมมติ
ก็ใช้เละเทะอะพี่
<laughs>
ใช้มั่วไปหมดเลย
โอ้ยขิงเอ้ย กูเป็นห่วงมึงนะพูดตรงนะมึง ไอ้เหี้ย โอกาสมีมันโอกาสมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงลองนึกสภาพไอ้เหี้ยมึงแม่งแบบขนาดนี้แล้วมึงตายน้ำตื้นไอ้เหี้ย คนที่เขาอยากเป็นแบบมึงแม่งต้องเท่าไหร่วะ กูยังเป็นแบบยูเองอยากเป็นแบบมึงเลยเหี้ย